เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมากับช่วงสีสันโซเชียลนะคะ มีคลิปน่ารักน่ารักใจฟูมาฝากกันดีกว่านะคะ คลิปแรกมาย้อนความกันหน่อยซิสมัยเราเรียนเราต้องมีอะไรเข้าค่ายลูกเสือ
อืม ใช
มันก็จะมี่กิจกรรมด่านต่างๆ เดินทางไกลอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมีด่านทำกับข้าวพี่มิวได้ทำอะไรอะตอนเด็กๆอะ
อา พี่มิ้วเหรอตอนนั้นก็เป็นหัวหน้าหมู่เดินถือไม้พลองใช่ป่ะเพราะตอนเด็กๆตัวสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก
ค่ะ ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน
เออมันยากนะให้ต้องไปปีนป่ายไปทำนู่นทำนี่จุดไฟอะทำได้ป่ะ
นี่ ไม่ได้เหมือนกันต้องใช้ตัวช่วยนี่ได้หุงข้าวเป็นไงวันนั้นที่กองดิฉันกินข้าวดิบกันทั้งแถวเลยมันเป็นข้าวการหุงแบบฝัดน้ำอ่ะ
โอ้ไม่ได้ <chuckles> ใช่ใช่ยากนะ
ยากนะแต่ยุคนี้ไม่เหมือนยุคนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะเด็กยุคใหม่เจนใหม่แต่ละกลุ่มไม่มีใครยอมใครโดยเฉพาะเรื่องของอาหารไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
เข้าค่ายพักแรมลูกเสือปีนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้าง ดูกันว่าเด็กๆสมัยนี้เขาเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ เข้ากับบรรยากาศสุดๆ เริ่มจากตั้งเตาก่อนเลย และเมนูยอดฮิตของเรา
แน่นอนล่ะว่า
ไม่ใช่มาม่าก็ปลากระป๋อง เด็กน้อยกระซิบบอกไม่ใช่ปลากระป๋องธรรมดานะคะให้มันแซ่บค่ะ
ต้องยำ
ความสามัคคีให้10ไปเลย ดูจากการบีบมะนาวความเปรี้ยวก็ต้องให้เต็ม ไม่ต้องเติมน้ำปลาค่ะ ดูแล้วน่าจะเค็มอยู่ มาดูเมนูต่อไปค่ะ ไก่ทอด ดูแล้วก็น่าจะสุกนะคะ มาถึงเมนูยำไก่ ที่ภาคเหนือเขาเรียกยำไก่นะคะ ดูแล้วไม่ธรรมดาจริงๆ มาดูเมนูต่อไปนะคะ ดูจากท่าทางคนลาบ น่าจะอร่อยล่ะ ลาบหมู กระฉับกระเฉงแบบนี้ที่บ้านน่าจะทำบ่อยนะคะเนี่ย Finish ลาบหมูแบบชาวค่ายอีลีเดอร์เหมาะขนาดเจ้า ยังไม่หมดนะคะ มีลาบคั่วอีกค่ะ แน่ใจนะคะว่ามาเข้าค่ายพักแรมนี้แหละค่ะที่เขาเรียกวิชาชีวิต เด็กๆสนุกและมีความสุขในกิจกรรมที่ทำก่อไฟเป็นและทำกับข้าวเองได้ มีความสามัคคีช่วยเหลือกลมเกลียวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้
แค่นี้เลย
Finish แล้วกับกิจกรรมนี้ โอเค ได้เวลาชิมแล้วค่ะ
โอ๊ยเป็นการดูข่าวแล้วน้ำลายไหลตามคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะลาบหมูคั่วอันสุดท้าย
นี่ ไปเข้าค่ายหรือจะไปเปิดร้านอาหารกันคะ
นี่หนูชอบ feel พ่อครัวคนหนึ่งมากที่นั่งสับหมูอยู่อะ
ทำไมจริงจังกันขนาดเนี้ย
น่าจะทำบ่อยนะคะผู้ใช้TikTok รายนี้นะคะโพสต์คลิปบรรยากาศนี่แหละช่วงทำอาหารในค่ายลูกเสือของเด็กยุคใหม่ยุคนี้ค่ะคุณผู้ชม มีเมนูเยอะมากเลยหมูกระทะแหมเมนูฮอตฮิตนะ
อืม
ยกเสิร์ฟกันสดๆเลยต้มยำไก่ไก่ทอดยันพ่อครัวคนนั้นที่แบกเขียงแบกมีดมาจากบ้านอ่ะมานั่งสับหมูเชื่อเลยว่าทำบ่อยอ่ะแล้วเป็นแบบลาบหมูสดทางเหนือเนาะ แล้วก็มีเมนูปลากระป๋องด้วยอันนี้คุ้นเคยแต่ไม่ใช่ปลากระป๋องธรรมดามีการบีบมะนาวให้มันแซ่บ่ขึ้นนะคะโอ้เมนูละลานตามากๆเลยนะคะเหมือนมาแข่งขัน
อ่า ใช จริงเหมือนว่าแข่งทำอาหารน่ะ
ใช่โอ้คนดูไป 1.2 ล้านวิวคุณผู้ชมคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคะแนนเต็ม10กูให้100เลยแบบนี้เขาบอกว่าความเปรี้ยวให้เต็มความเค็มน่าจะเกิน100
โอ้ ขี้มือ <laughs>
แต่น่ารักดียุคนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแบบนี้แหละ
ค่ะ แต่ก็เอ็นดูเนาะอุตส่าห์เอาอุปกรณ์อะไรไปพร้อมมากเลยคือคงตั้งใจมากว่าไปเข้าค่ายนะจะต้องกินของอร่อย
เนาะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่จะให้ลุยยังไงก็ไม่เป็นไรแต่กินต้องอร่อย
ใช่ ยุคเราก็มีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปลากระป๋องจริงๆนะจริงๆกับข้าวดิบ
ใช่ เด็กยุคนี้เก่งเหมือนกันเนาะทำกับข้าวกันแบบเดี๋ยวนี้มันมีอะไรให้ดูเยอะไง
ค่ะ
YouTube หัดทำกับข้าวอะไรแบบเนี้ยแล้วบางคนก็สนุกกับมัน
ใช่ ง่ายขึ้นค่ะ
อ่ะส่วนคลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวระหว่างยายหลานแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนอะหลงหลานรักหลานยิ่งกว่าลูกอีกเนาะ
อืม ค่ะ เนาะจริง
คือรักมากรักเต็มร้อยอะเกินร้อยอีกอะแล้วพอแหมทำยังไงดีคะเมื่อคุณย่าถูกลอตเตอรี่
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหลาน เราจะทำยังไงเพื่อให้ได้ส่วนแบ่งจากคุณย่า <laughs> ลองไปดูค่ะ
ถูกหวยทำไง ถูกหวยทำไง
โธ่ไหว้ย่อ แล้วไหว้หลายรอบย่อเก่ง ย่อไปเรื่อยๆ
โอ๊ยน่ารัก
ถ้าเราเป็นคุณย่าให้หมดเลย
โอ้ใจอ่อนอ่ะ
ให้ไปหมดเลยจ้า
โอ้ยหลานเอ
เอ็นดู้หลานตัวน้อยอยู่เป็นจริงๆคลิปนี้นะคะยอดวิว
ย
3.8 ล้านวิวค่ะน้องทารา
อุ้ยใจ
ชื่อน้องทารา
ชื่อเหมือนลูกดิฉันเลย
รีบไหว้ย่อแบบนี้เลยอ่ะเอ็นดูไม่ไหวคนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ คนคอมเมนต์น่าตลก รุ่นนี้ยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> ว่ายย่อขนาดนี้เอาลอตเตอรี่ไปเลยลูก
โอ้ย
ย่อขนาดนี้ไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่เอามรดกไปทั้งหมดเลยคุณย่ายกให้หมดเลยลูกเอ้ยโอ้โห
โอ้ยน่ารัก
เชื่อว่าคงจะย่อไปตลอดทางว่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ส่วนแบ่งจากคุณย่า
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่สอนให้รู้จักคุณค่าของเงินนะ
ใช
ว่าเงินเนี่ย่ทำอะไรได้มากมายหลายอย่างไม่งั้นเด็กจะไม่รู้นะว่าทำไมต้องทำทำไมต้องเอาเงินไปทำไม
แล้วสอนมาดีนะการไหว้น่ารักเนอะ
ว่าย่อลูกสาวอ่ะ
ไหว้ย่อน่ารักมากๆเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วชื่อทาราชื่อเหมือนลูกชายคนโตแล้วลูกชายคนโตพูดนะถ้าบอกจับไมค์ร้องเพลงหน่อยลูกเดี๋ยวมีติ๊บขึ้นไปร้องนั้นเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็เป็นแบงค์ร้อยวนทั้งบ้านแต่เขาไม่รู้ว่าแบงค์วน
ชื่อเหมือนลูก อ๋อ งั้นเขาหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กเนาะ
เขารู้ว่าได้ตังค์เขารู้ว่าได้ตังค์ปุ๊บเอาไปฝากคุณยาย
โอ้โห
นี่แหละนี่แหละเห็นคุณค่าของเงินแต่เด็ก
นี่ไง
นี่ดีมากอ่ะเป็นเรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องในครอบครัวโตขึ้นมาหน่อยเรื่องผัวผัวเมียเมีย
ค่ะ
ฮาหนักมากเลยนะคะเมื่อหนุ่มคนนี้เขาจะทำอะไรก็เมียก็บ่นแม้กระทั่งจะกินก็กินไม่มีความสุขเหมือนทำอะไรก็ผิดไปหมดเมียบ่นขนาดไหนไปดูกันค่ะ
บอกจักเทื่อแหละกินข้าวอย่าเอาซ้อนวางแห้ง เจ้ากินข้าวไปยังก็ต้องกินน้ำนำพี่แดง เป็นหยังก็ต้องกินน้ำนำว่างแก้วน่ะว่างค่อยๆได้บ่ เฮ็ดค่อยๆได้บ่ถามบอกตรงๆเฮ็ดค่อยๆได้บ่เวลาบอกเวลาสอนหยังคือบ่จื้อบ่จำขูดไปหยังสอนกระดักกระดอจะขูดไปเฮ็ดหยังผักไร้ใส่มึง เฮ็ดดีๆบังดู นั่นแหละ เฮ็ดนั่น นั่น เขาว่าเฮ็ดจังสั่นกินข้าวยามมื้อแลงเอิ้นผีมากินน้ำบ่ต้องไปขูดก้นถ้วยก้นจานปานนั้นเฮ็ดดีๆบังดูพี่แดงนั่นแหละเออค่อยๆจังสั่นเป็นหยังก็ต้องเอาแขวกระแทกกับซ้อน ข้อยถามเจ้าแน่ บ่ต้องมีเสียงตุ๊บตับแต๊บแต๊บเดี๋ยวบ่พี่แดงข้อยบอกเจ้าจักเทื่อแล้ว โอ้ยกูคือปวดหัวนำหัวกูแต่เด้ กัดก็บ่ต้องกัดขอบแคบขอบแคบเออค่อยๆจังสั่นล่ะค่อยๆก็หัน เฮ็ดก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดไปหยังนั่นอุ้ยบักผากเลยผากยำผากแกงมึงเอ้ยผาก บอกจักเทื่อแล้วกินข้าว
เอ็นดูสายตาพี่เหมือนขอความช่วยเหลือ คลิปนี้เป็นไวรัลนะคนดูไป 13.1 ล้านวิวพี่มิว
โอ้โห
คนคอมเมนต์ฮามากเขาบอกว่าพี่แดงพี่คนนี้ชื่อแดงพี่แดงพี่เก็บของเลยครับเดี๋ยวผมเอารถไปรับพี่ <laughs> เซว่าเป็นพ่อบ้านอีกบ้านหนึ่งเห็นใจเขาบอกว่าบางคนบอกว่าไม่กล้าเลื่อนผ่านเลยค่ะกลัวพี่แดงขอความช่วยเหลือโอ้
สงสารพี่แดง
โถอยากสอนให้พี่แดงรู้จักสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือนะมันจะมีกลางมือใช่ไหมแล้วค่อยๆหุบ
ทำสัญลักษณ์มือ
ทำสัญลักษณ์มือพี่แดงต้องทำนะจะได้ขอความช่วยเหลือได้โอ้เขาบอกว่าคนบอกเป็นคอนเทนต์ที่ทำเหมือนทำจากชีวิตจริงมาก
พี่แดงเป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูงมากเลยนะคะ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นมากเลยค่ะไม่เถียงด้วยค่ะ
เหมือนเคยเถียงแล้วน่าจะไม่มีสภาพไม่ดีอ่ะ
แล้วยังกินข้าวได้อยู่อะค่ะเป็นบางคนกินไม่ลงแล้วนะ
พวกเขาชินกับสถานการณ์ในบ้านเขาแล้ว สู้ๆนะพี่นะ
ดูเหมือนเจริญอาหารอีกต่างหากอะถ้าเกิดไม่มีเสียงด่าจากเมียกินไม่ลงเชื่อปะ
เอ้ามันมีคนแบบนี้นะ
ต้องมีเสียงเมียคอยบ่นแล้วกินอร่อย
เหมื อนได้ยินเสียงรถไฟทุกวันผ่านได้ยินเสียงรถทุกวันเนี่ยนอนหลับแต่พอวันไหนย้ายบ้านเอ้านอนไม่หลับ
จริงเป็นไปได้
มันชิน นั้นพี่ต้องให้เมียพี่บ่นเยอะๆเนี่ย
บ่นทุกวันจะได้กินอร่อยอร่อยอร่อยเรื่อยๆ
บ้านพี่อะขโมยไม่เข้าหรอกเพราะเมียพี่ส่งเสียงทั้งวัน <laughs> เอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะขอบคุณเจ้าบ้านพิธีกรสวยๆจากปานิโคเซ็ตด้วยค่ะ
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ